เร็วเข้าหนูเผือกคราวนี้นายต้องลองบ้างนะ หาตัว อิมพอสเตอร์ เร็ว ไม่ไม่ไม่นายเป็นอะไรไปเนี่ย
เฮ้ตะโกนอะไรกันนะ
สูนี่มันหายนะ หนูเผือกไม่รู้วิธีการเล่นอะมังอัสเลย
ฉันไม่คิดว่าเขาไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ ไหนๆฉันว่าหนูเผือกแค่ต้องมีแรงจูงใจดีๆหน่อย
นี่ไง ฉันมีนะ
อย่างกำลังใจจากโค้ช
นั่นก็ให้ไปเยอะแล้ว
งั้นก็เหลือเรื่องที่สำคัญที่สุดอีกแค่อย่างเดียวแล้ว
บอกมาเร็ว
เราต้องทำงานกันหนักหน่อยแต่ก็คุ้มค่านะไปกันเลย
ทำงานเหรอ ก็ได้ไปกัน
ไงทุกคนวันนี้ฉันหวังว่าจะมีแฟนๆอะมังอัสหลายคนดูอยู่นะ
แต่ก็ต้องมีคนรักสัตว์ด้วย เพราะเราจะทำเขาวงกตอะมังอัสขนาดมหึมาสำหรับแฮมสเตอร์วู้ฮู้
หวังว่าจะไม่มี อิมพอสเตอร์ มาขัดขวางขั้นตอนการทำงานของเรานะทุกคนพร้อมหรือยัง
ขอต้อนรับสู่เดอะสเกล
ว้าวนี่เหมือนเราจำลองแผนที่ยานเดอะสเกลมาเลยนะเนี่ย
นี่เป็นแผนที่แรกและยังได้รับความนิยมที่สุดในอะมังอัสด้วยนะ
วันนี้เราจะคุยเรื่องเกมกันอีกเยอะเลยน่าตื่นเต้นสุดๆ
ใช่แล้วและฉันก็เป็นมืออาชีพตัวจริงเรื่องอะมังอัสด้วย
ไม่สงสัยเรื่องนั้นเลยจ้ะว่าแต่เมือกบนผนังพวกนี้ออกจะดูหลอนๆอยู่นะ
ซูเลิกชมวิวก่อนเถอะนะ อิมพอสเตอร์ อาจจะหาตัวเราเจอแล้วจับเราได้นะ
แซมมี่เธออินกับเกมมากเกินไปแล้วโลกความเป็นจริงไม่มี อิมพอสเตอร์ สักหน่อย
งั้นเหรอแล้วเธอคิดว่านี่มันคืออะไรล่ะ
โอ้น่าสนใจดีนี่เธอควรจะสืบสาวเรื่องนี้ด้วยนะ
ฉันแน่ใจว่าเป็นฝีมือของ อิมพอสเตอร์ โอ้ซูพวกเขาหลอกฉันทำไมถึงต้องหลอกฉันล่ะ
เธอเองก็ดูเหมือน อิมพอสเตอร์ อยู่เหมือนกันนะมาดูนี่สิแซมมี่เธอจำสถานที่นี้ได้ไหม
แน่นอนเป็นห้องควบคุมใช่ไหมเจ๋งเลยมาจับตาดูลูกเรือทั้งหมดกัน
แต่ก็มีอะไรร้ายกาจแอบซ่อนอยู่นะ เพราะ อิมพอสเตอร์ ชอบขังลูกเรือไว้ในนี้แล้วใช้ประตูลับมาเล่นงาน
สรรเสริญแด่ที่บิดาป้าผู้ยิ่งใหญ่ที่เขาวงกตของเราไม่มีประตูลับแบบนั้นหนูเผือกจะได้ปลอดภัย
เราจะไม่ให้เขาเป็นอะไรไปหรอกแซมมี่แล้วเธอเตรียมแผนที่ที่เราจะใช้เล่นกันหรือยัง
เตรียมแล้วและมีมากกว่านั้นอีกเดี๋ยวเธอก็จะได้เห็นแล้ว
เฮ้เธอทำทางเดินไปห้องอาวุธมาให้ด้วยเหรอเนี่ย
วันนี้พิเศษหน่อยและห้องอาวุธก็เป็นหนึ่งในสถานที่โปรดของฉัน
เห็นได้ชัดเลยฉันสงสัยจังว่าหนูเผือกจะชอบการเดินไปตามทางเหนือช่องปล่อยอาวุธไหม
และฉันก็อยากเห็นด้วยว่าเขาจะไปลองควบคุมดูไหม
การเก็บกวาดดาวเคราะห์น้อยก็คงยากสำหรับเขาอยู่นะแต่ฉันว่าหนูเผือกทำได้
มาเร่งความเร็วกันเถอะซูไม่งั้นหนูเผือกจะลืมทักษะทั้งหมดที่ฉันสอนเขาก่อนนะ
ได้เลย
รักษาความปลอดภัยให้สัตว์เลี้ยงของคุณเสมอนะครับนี่เป็นข้อที่ต้องปฏิบัติตาม
เธอรู้จักยานอวกาศนี้ดีใช่ไหมทางเดินตรงนี้จะไปที่ไหนนะ
ไปที่ห้องออกซิเจนไงฉันพูดถูกไหม
ใช่แซมมี่แต่ที่จริงฉันถามผู้ชมของเราน่ะ
ฉันมั่นใจว่าพวกเขารู้นี่เป็นหนึ่งในสถานที่ที่สำคัญที่สุดบนยานเลยนะโอ้ฉันลืมเอาต้นไม้มา
ถึงจะเป็นห้องขนาดเล็กแต่การมีต้นไม้ก็ช่วยผลิตออกซิเจนให้ยานอวกาศทั้งลำได้ มาดูท่อนี้สินี่ละจุดที่ใช้ส่งออกซิเจนไปที่ห้องอื่นๆ
ซูมีการตลบหลังกันใครบางคนมายุ่งยากกับตัวกรองออกซิเจนซู
ดูเหมือนแซมต้องการความช่วยเหลือจากฉันนะโอเคจะรีบไปแล้วแซม พวกคุณต้องไม่เชื่อแน่แต่แซมหลอกฉันอีกแล้ว
ก็แค่ล้อเล่นเองนี่ซูตัวกรองออกซิเจนกับตัวกรองน้ำต่างกันตรงไหนล่ะ <laughs>
โอเคแกล้งกันเล่นได้ก็ดีแต่เราหลงกันไปหน่อยแล้วนะ
มีปัญหาอะไรเหรอมาดูเส้นทางไปที ห้องบังคับการเฮ้ไม่มีใครควบคุมยานอวกาศอยู่เลยนี่มันไม่ถูกต้องนะ
โอเคเราจะไปต่อกันที่ส่วนหน้าของยานแล้วมาสร้างกันเถอะ
ช้าๆนะซูเออไม่ต้องช้าขนาดนั้นขยับไปทางซ้ายอีกอ่าดี
แซมมี่ถ้ามีเธอช่วยฉันมั่นใจเลยว่าเราต้องทำเสร็จเร็วขึ้น ห้องนี้เรียบร้อยแล้วไปต่อกันที่ห้องอื่นเถอะ อู้มาดูนี่สิแซมมี่ทำทางเดินไปถึงห้องถัดไปไว้แล้ว งั้นมาดูกันว่าจะนำไปห้องไหนนะ เฮ้นี่เป็นห้องอาวุธอีกที่หนึ่งหรอ
โอ้โหจริงปะเนี่ยนี่มันห้องเปิดกรอ
อุ๊ยโทษทีฉันไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องอะมังอัสเท่าเธอนี่แซมมี่
ตอนแรกฉันก็สับสนเหมือนกันฉันคิดไปแล้วด้วยว่าเกราะที่ว่าจะเหมือนแบบที่พวกไวกิ้งใช้ หรืออย่างพวกอัศวิน
เธอเยี่ยมที่สุดเลยฉันหวังว่าหนูเผือกจะชื่นชมความพยายามของเธอนะ
เอาฉันสอนเขามาอย่างดีหลังจากการฝึกในเขาวงกตนี้เขาจะกลายเป็นผู้เล่นแฮมสเตอร์ที่ดีที่สุดเออเขาไม่ได้ฟังด้วยซ้ำ
ฉันมั่นใจว่าตอนฝ่าเขาวงกตเขาจะต้องกระตือรือร้นมากแน่ๆแซมมี่ตำแหน่งที่อยู่ทางซ้ายของส่วนหน้ายานนี่คืออะไรหรอ
โอ้ตื่นเต้นจังเหลืออีกแค่สองส่วนเท่านั้นห้องสื่อสาร และห้องเก็บของใหญ่อะไรขนาดนี้
งั้นเราแบ่งกันดีไหมฉันจะทำห้องเก็บของส่วนเธอก็ไปจัดการห้องสื่อสาร
ได้เลยฉันจะพยายามเต็มที่
แต่ไม่มีใครบอกนี่ว่าฉันใช้เวทมนต์ไม่ได้ <laughs>
ซูช่วยด้วยนี่นั่นจะจะล้มแล้วนะเออเออ
<laughs> ขอบใจจ้ะแซมมี่ แต่ว่าเธอทำห้องของเธอเสร็จแล้วหรอ
แน่สิฉันเป็นนักประดิษฐ์ผู้มากประสบการณ์และนั่นก็ไม่ใช่ห้องสำคัญอะไรเลยด้วย
แต่ต้องตื่นตัวไว้นะ การตลบหลังในห้องสื่อสารอาจเกิดขึ้นได้เหมือนกัน
ไม่ต้องห่วงซูไม่มี อิมพอสเตอร์ ที่ไหนผ่านมาได้แน่
ฉันหวังพึ่งเธอนะแซมมี่ ตอนนี้เราไปต่อกันเถอะ จุดหมายต่อไปอยู่ใกล้มากแล้ว ทุกคนพวกคุณรู้ไหมว่าคืออะไร
ซูช่วยด้วยฉันถูกเล่นงานใครบางคนมัดฉันไว้ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย
ประหลาดจัง สายไฟมันก็ไม่ได้มัดแน่นขนาดนั้นนะ
ฉันบอกแล้วว่ามี อิมพอสเตอร์ ที่นี่และพยายามจะป่วนงานของเรามันทำให้เสร็จไวขึ้นกันเถอะ
เราทำส่วนนี้เกือบเสร็จแล้ว และฉันก็ยังไม่ได้บอกเลยว่าที่นี่คือที่ไหน
พวกเขารู้อยู่แล้วนะจริงไหมทุกคนมันคือห้องไฟฟ้าไง
ถูกต้อง มาดูสายไฟบนพื้นหมดนี้สิ
ระหว่างที่ซูตกแต่งให้เสร็จเราไปกันต่อเถอะโอ้ซูมีอะไรบางอย่างให้พวกคุณดูแน่
นี่คือห้องไฟฟ้าที่เราทำ และตามฉันมาเลย ทาดา เรามีห้องเครื่องส่วนล่างด้วยนะ เราจะไปกันเร็วๆแล้ว
แต่ฉันก็มีเวลาทำเครื่องยนต์ด้วยฮูเร่ ฉันควรไปดูหน่อยว่าเครื่องส่วนล่างคืออันไหน
มันดูเหมือนกันทั้งคู่แหละ ดังนั้นไม่ต้องเลือกจ้ะ หยิบอันนี้เลยแล้วกัน มันใช้ได้สารพัดประโยชน์เลยนะ <laughs> หนูเผือกก็เข้าไปได้ด้วย
น่าสนใจ แล้วเขาจะใส่อะไรในนั้น แล้วในนั้นจะสบายพอไหม
ไม่ต้องห่วงนะ ฉันคิดมาครบหมดแล้ว ทุกคน อีกเดี๋ยวคุณก็จะได้เห็นสถานที่ถัดไปแล้วนะ อยู่ชมกันต่อล่ะ
ห้องวงจรปิดหรือเตาปฏิกรณ์เลือกมาสักอันสิซู
งั้นฉันเลือกห้องวงจรปิด เพราะเราต้องหา อิมพอสเตอร์ ในฐานของเราให้เจอ
เธอแน่ใจหรือว่าเราจะทำได้ เขาทั้งเจ้าเล่ห์และฉลาดมากเลยนะ
ดูเหมือนเธอจะหลงใหลเขาแล้วนะแซมมี่ ฉันพูดถูกไหม
โอ้แม่เจ้าสูเธอคิดแบบนั้นได้ยังไงกัน
แค่ล้อเล่นน่ะ แต่ฉันมีไอเดียแล้วนะว่าเจ้าคนช่างแกล้งนี่เป็นใคร
จริงเหรอเร็วสิซูบอกฉันหน่อย
รออีกนิดนะ ฉันต้องทดสอบทฤษฎีของฉันก่อน และตอนนี้มาจดจ่อที่การทำงานกัน โอ้แซมมี่ เธอทำส่วนของเธอเสร็จหรือยัง
แน่นอน งานง่ายๆแค่นี้เอง
โอเค นี่ก็ชิ้นส่วนหลัก เตาปฏิกรณ์ไง แซมมี่ แล้วไงต่อ
เธอไม่รู้เหรอ เราก็จะไปที่ห้องพยาบาลนะสิ ตรงนี้เราจะใช้สแกนหนูเผือกหรือวิเคราะห์ของเหลวที่น่าสงสัยต่างๆ อย่างโค้กไง เจ๋งใช่ไหมล่ะ
หรือเราอาจจะนอนขี้เกียจบนเตียงก็ได้จริงไหม เธอช่วยเอาของพวกนั้นมาให้ฉันทีได้ไหมจ๊ะ
จัดให้เลย เดี๋ยวมานะ ดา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 ดี ดูดูดู
เออ แซมมี่ ฉันคิดว่าเตียงหายไปหนึ่งหลังนะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ
เป็นเจ้า อิมพอสเตอร์ นั่นอีกแล้วซูเขาขโมยเตียงไป
งั้นถ้าฉันเข้าไปในห้องเธอ ฉันก็จะไม่เจออยู่ที่ใต้หมอนของเธอเลยใช่ไหม
เธอรู้ได้ไง เออฉันหมายถึงก็ได้ ความแตกซะแล้วแซ
<laughs> ในที่สุด อิมพอสเตอร์ ก็ถูกเปิดโปงจนได้ แซมมี่เป็นเธอมาตลอดเลยนี่นา
ก็ได้เธอชนะ แต่มันก็สนุกมากเลยว่าไหม
ใช่ เธอทำได้เนียนมากเลย และห้องพยาบาลก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
อย่างสุดท้ายของเขาวงกตก็คือโรงอาหาร เป็นที่ที่ผู้เล่นจะเริ่มเกมกันนะ
และก็ติดรูปหน้าต่างนี้เข้าที่เรียบร้อย วิวสวยอะไรอย่างนี้
แน่นอนก็เพราะฉันทำนี่ <laughs> ดูเจ๋งไปเลยละสิ
แซมมี่เป็นนักทำงานฝีมือของจริงเลยนะทุกคน หนูเผือกจะต้องชอบแน่ มีพื้นที่มากมายให้เล่นสนุกด้วย
สูบนนี้มีอาหารด้วย ดูเหมือนในเกมของจริงเป๊ะเลย
เธอพูดถูกแซมมี่ แต่ยังมีอะไรสักอย่างหายไปนะ ฮึบทาดา พอมีมานั่งก็ดีขึ้นเยอะเลย
ว้าวเจ๋งเลยซูและระหว่างที่เธอทำตรงนี้ฉันก็ติดตั้งเครื่องยนต์ด้านบนเสร็จแล้ว
ชิ้นส่วนทั้งหมดของเขาวงกตเรียบร้อยแล้ว จากนั้นคุณก็จะได้เห็นผลลัพธ์ตอนท้ายไปกันเลย
เอาละหนูเผือกแสดงฝีมือให้สุดฤทธิ์เลยนะฉันหวังว่าเขาจะจำได้นะว่าฉันสอนเขามายังไงบ้างโอ้ซูฉันทำอะไรไม่ถูกเลย
ไม่ต้องกังวลจ้ะแซมมี่ ฉันแน่ใจว่าหนูเผือกจะไม่เป็นไร จริงไหมคู่หู แล้วก็มาเริ่มกันเลย
เขาไม่อยู่ที่โรงอาหารสักแป๊บเลยด้วยซ้ำอดกลั้นได้ยอดเยี่ยมอะไรอย่างนี้
<laughs> แซมมี่ เขาเป็นแฮมสเตอร์ช่างสงสัยและชอบการผจญภัยนะ จำได้ไหม
ใช่ฉันรู้เฮ้เขาเจอตำแหน่งห้องออกซิเจนแล้วและฉันคิดว่าเขาเริ่มสำรวจเส้นทางอื่นๆอยู่
เขาซุ่มซ่ามเหมือนเจ้าของของเขาเลย
ไม่นั่นมันทางตันนะเพื่อนเอ๋ยโอ้สูเราควรช่วยเขาดีไหม
ฉันไม่คิดอย่างนั้นนะ เขาคงแค่อยากควบคุมยานอวกาศ พอเขาทำเสร็จเขาก็จะไปต่อเอง
ไปได้แล้วหนูเผือก
โอ้เขาพยายามหาทางลัดอีกแล้ว เป็นเจ้าหนูแฮมสเตอร์ตัวน้อยที่เจ้าเล่ห์อะไรอย่างนี้
เออฉันคิดว่าเขาแค่หลงทางนิดหน่อยนะซูเห็นไหมเขาจะเริ่มทำความสะอาดตัวเองเวลาที่กระวนกระวาย
เชื่อในตัวเขามากกว่านี้หน่อยสิแซมมี่ ยังไงเขาก็เป็นลูกศิษย์ตัวน้อยที่ฝึกฝ่าเขาวงกตของเธอนะ
ลุยเลยคู่หูนายทำได้แค่ทบทวนทุกอย่างที่ฉันสอนนายก็พอ
เห็นไหมแค่พูดเชียร์เขาไม่กี่คำก็ช่วยให้เขาหาเส้นทางและเร่งไปต่อได้แล้ว
ใช่เขาอยู่ในห้องสื่อสารแล้วบางทีเขาอาจจะติดต่อใครสักคนเพื่อหาทางออกก็ได้
ไม่ต้องหรอกเขาเป็นแฮมสเตอร์ที่ฉลาดนะ เขาดมหาทางออกเองได้ง่ายๆอยู่แล้ว ดูสิ ไปต่อเร็วเข้าเพื่อน อย่าลังเล แค่เดินตามสัญชาตญาณไปเลย
ใช่อย่างนั้นเลย <laughs> เพราะมีขนมอร่อยๆรอนายอยู่ที่ปลายทางไงล่ะ โอ้โอ้ระวังตรงนั้นนะ สายไฟพวกนั้นน่ะ แบบว่าฉันก็เคยถูกพันมาตั้งหลายครั้งแล้ว
ใช่เลยเธอพูดถูกหลายครั้งแบบเป็นร้อยด้วย
เอ้ยสูเธอจะบอกทุกคนทำไมเนี่ย
ไม่เอานะล้อเล่นนิดเดียวเองแต่ยอมรับมาเถอะว่าการทำงานกับสายไฟไม่ใช่เรื่องที่เธอถนัดที่สุดเลย
ก็ได้ โอ้ดูสิ หนูเผือกเพิ่งเข้าไปในห้องวงจรปิด ฉันสงสัยจังว่าเขาจะทำอะไรต่อ
สำรวจเขตแดนรอบๆเหมือนอย่างเคย
ผิดทาง เร็วเข้าหนูเผือกตั้งใจหน่อย ใกล้ถึงแล้วนะ
แซมมี่ให้เวลาเขาคิดหน่อยสิ เห็นไหมเขาฉลาดจะตาย
เร็วสิหนูเผือกไปต่อ นายเกือบถึงแล้วนะ
ในที่สุดเขาก็พบห้องพยาบาลแล้วอยากพักสักหน่อยไหมหรือตรวจอะไรไหม
อวัยวะทุกส่วนทำงานดีมาก คุณไปต่อได้
<laughs> ยินดีด้วยหนูเผือกเธอไปถึงจุดหมายแล้ว
ได้เวลากินและหม่ำกันแล้วนะลูกศิษย์น้อยของฉัน <sighs> แต่มันก็ยากลำบากมากจริงๆ อากาศ อากาศ ฉันต้องไปสูดอากาศ
อย่าเวอร์ไปหน่อยเลยพ่อคุณวันนี้เธอเป็นตัวร้ายตัวเอเลยนะ
แต่ฉันก็ช่วยตั้งเยอะนี่
โอเคเธอก็พูดถูกทุกคนพวกคุณชอบงานประดิษฐ์ในวันนี้ของเราไหมถ้าชอบกดไลค์ให้เราและกดติดตามช่องของเราด้วยนะ
เป็น อิมพอสเตอร์ หรือลูกเรือก็เจิดจรัสได้ทั้งนั้น
บ๊ายบาย